สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เพื่อนๆทุกคนก็อยู่ที่ช่องสาวกาฬสินธุ์อินเยอรมันนะคะ วันนี้จะออกมาเก็บบวบค่ะไปทำกับข้าวกินนะคะ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้ก็ให้ดูสวนไปแล้วนะคะ วันนี้ออกมาเก็บบวบจ้า ลูกนี้กำลังอ่อนพอดีกินเลยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บเข้าไปทำกับข้าวกินค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เป็นเมนูอะไรนะคะ เดี๋ยวขอเก็บลูกนี้ก่อนนะคะ เก็บมาแล้วหนึ่งลูกนะคะ คิดว่าน่าจะเอาอีกสักลูก จะได้แกงกินแบบจุใจเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเลือกเอาอีกสักลูกหนึ่งนะคะ ผักจากในสวนเราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ บวบหอมตอนแรกว่าจะใส่2ลูกนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าลูกมันยาวนะทุกคน อิ๋วก็เลยจะใช้ลูกยาวลูกเดียวนะคะ อีกลูกหนึ่งก็คือเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ในส่วนของเครื่องแกงนะคะ ก็จะมีตะไคร้ค่ะ ข่า หอมแดง กระเทียม แล้วก็วันนี้ใช้เป็นพริกสดนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ วันนี้เราไม่ได้ใช้ข้าวสารเหนียวแช่น้ำ ไม่ได้ใช้ข้าวเบือนะคะ แต่จะใช้เป็นข้าวคั่วแทนค่ะทุกคน เมนูของเราวันนี้นะคะ ก็คือแกงอ่อมหมูนะคะ เครื่องต่างๆเราก็พร้อมแล้ว มีพริกนะคะ ต้นหอม อันนี้จะเป็นเครื่องโขลกนะคะ ก็จะมีตะไคร้ ข่า หอมแดง แล้วก็พริกแดงสดนะคะ ในนี้จะมีต้นหอม ใบแมงลัก ผักชีลาว แล้วก็บวบหอมจ้า ส่วนตัวนี้เห็ดจ้าทุกคน ตัวนี้ต้องซื้อนะ อันนี้ปลูกเองไม่เป็นจ้า เดี๋ยวอิ๋วจะตำเครื่องแกงก่อนนะคะทุกคน รวนหมูเข้ากับเครื่องแกงก่อนนะคะ กลิ่นหอมดีแล้วนะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะใส่น้ำลงไปค่ะ ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะคะ อิ๋วมาหั่นบวบนะทุกคน แล้วรู้สึกว่าบวบมันน้อยนะคะ ก็เลยจะเอาใส่อีกลูกนึงนะคะ ล้างเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะหั่นใส่ไปด้วยกันเลยค่ะ บวบอิ๋วอ่อนนะคะ ทุกคน อิ๋วก็จะไม่ฝานเปลือกออกนะคะ ก็จะตัดใส่แบบนี้เลย น้ำเดือดอีกรอบนึงนะคะ น้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบนึง อิ๋วจะใส่หมูที่เป็นส่วนเนื้อลงไปนะคะ เมื่อสักครู่รวนเนื้อหมูที่เป็น3ชั้นกับพริกแกงนะคะ ตอนนี้ใส่เป็นส่วนเนื้อลงไปค่ะ รอหมูสุกนิดนึง พอน้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบนะคะ อิ๋วจะใส่เห็ดลงไปก่อนเลยนะคะ หมูยังไม่สุกนะ อิ๋วแค่แบบน้ำเพิ่งเดือดขึ้นมาอีกรอบนะคะ อิ๋วจะใส่เห็ดลงมาเลย แล้วก็จะใส่พริกอ่อนกับพริกแดงลงไปเลยค่ะ ดูทรงแล้วน่าจะได้เปลี่ยนหม้อนะคะทุกคน ยังไม่ได้ใส่ตัวบวบหอมลงไปเลย รู้สึกจะเต็มหม้อแล้ว ขอเปลี่ยนหม้อก่อนค่ะ เปลี่ยนหม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ อิ๋วก็จะปรุงเลย ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปก่อนจ้า ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ เกลือนะคะ ชิมจ้า โอเค ได้แล้ว รสชาติพอดีแล้วค่ะ ใครชอบผงชูรสก็เติมผงชูรสได้นะคะ เดี๋ยวรอเดือดอีกนิดนึงค่ะ จะเครื่องปรุงอย่างสุดท้ายก่อนจะใส่ผักนะคะ ข้าวคั่วค่ะ ข้าวสารเหนียวนำไปคั่วให้สุกนะคะ แล้วก็เอามาบดให้ละเอียดจ้า ทีนี้เราก็จะใส่ตัวพระเอกของเราลงไปเลยนะคะ บวบหอมจ้า บวบหอมก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ก็สุก หอมบวบหอมมากๆเลยค่ะทุกคน สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ก็ใส่ผักรวมของเราลงไปค่ะ คนๆลงไปหน่อยแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากๆเลยค่ะ หอมมากๆค่ะ แกงอ่อมหมูใส่บวบหอมจ้า มาจ้า มากินด้วยกันค่ะทุกคน บวบหอมหอมๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องสาวกาฬสินธุ์อินเยอรมันจ้า ทุกคนก็อยู่กับอิ๋วเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ค่ะอิ๋วได้แกงอ่อมหมูจ้า ใส่บวบหอม หอมมากๆเลยค่ะทุกคน เมนูนี้ก็ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ เวลาเคี้ยวบวบหอมนะ อิ๋วมีความรู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของบวบหอมนะคะ อยู่ในปากนะคะ มาจ้า มากินด้วยกันค่ะ อุ้ย ร้อนๆ อร่อยมากๆค่ะทุกคน แกงอีสานเป็นแกงที่เฮ็ดบ่ยากนะจ๊ะ แกงง่ายๆ มีวัตถุดิบอิหยังก็ใส่เข้าไป มักอิหยังก็ใส่เข้าไปนะคะ อยากกินเล่นจ้า มื้อนี้บ่อยากกินข้าวเลยก็สิตักแกงกินเล่น อร่อยมาก ผู้ใดมักปลาก็เอามาใส่ปลาได้เด้อจ้า ผู้ใดมักกบ มักเป็นเนื้อ หรือว่าเป็นไก่ก็ใส่ได้จ้า ปรับได้ตามที่เฮามักเลยจ้าทุกคน ผู้เฒ่าเพิ่นว่า กินในดอกมันสิเป็นซาง มื้อนี้ขอเป็นซางมื้อหนึ่งจ้า อยากกินเล่น บ่อยากกินข้าว แซ่บ กินคำใดก็แซ่บ ผู้ใดยังบ่มีเมนูลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า รับรองบ่ผิดหวัง มีผักอิหยังก็เอาใส่ได้เลยจ้า มาเด้อจ้า ผู้ใดยังบ่มีกับข้าว มากินนำกันจ้า Nicht gut, oder? แฟนเพิ่นไปซื้อไอ้น้ำบักพร้าวมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตของท้องถิ่นของเยอรมันนะจ๊ะ บ่แม่นน้ำบักพร้าวไทยเด้อทุกคน เพิ่นซิมเบิ่งแล้วเพิ่นแบบบ่แซ่บคือน้ำบักพร้าวไทย น้ำบักพร้าวไทยมันขายค่อนข้างราคาค่อนข้างสิสูงนะจ๊ะ แต่ว่าเพิ่นมัก มันหอมมันหวานนะจ๊ะ เพิ่นเห็นไอ้นี่มาลองลงขายใหม่ เพิ่นก็เลยซื้อมาลองเบิ่ง กินแล้วเฮ็ดหน้าเยเกเลยจ้ะ เตือนแล้วบ่ฟัง เพิ่นอยากลอง เพิ่นเห็นราคามันถูกกว่าของไทยนะจ๊ะ เห็นเขาเคลมว่าเป็น 100% จากบักพร้าวสดนะจ๊ะ เพิ่นก็เลยซื้อมาลองเบิ่ง เพิ่นว่ารอบหน้าสิบ่ซื้ออีกแล้ว สิบ่นอกใจน้ำบักพร้าวไทยอีกแล้วจ้ะ ซื้อมาเพิ่นว่าเสียดายเงิน บ่แซ่บ เมียเว้าบ่ฟังเป็นจั่งซี้ล่ะ ให้เพิ่นได้ลองเอง เพิ่นจั่งสิจื่อ เดี๋ยวอิ๋วสิฟ้าวกินให้มันแล้วนะจ้า เดี๋ยวสิออกไปธุระข้างนอกกัน กะคลิปนี้กะขอตัวลาทุกคนส่ำนี้นะจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอของอิ๋วเนาะ จั่งใดกะถ้ามักกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นำเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย